ซึ่งทางด้านของเพจอ้ายจงนะครับเผยไทยถูกค้นหาเพิ่ม 7 เท่าบน Ctrip นะครับหลังประกาศฟรีวีซ่าไทยจีน ส่วน 5 เมืองในไทยที่ขึ้นถูกค้นหามากที่สุดคือกรุงเทพมหานคร ภูเก็ต เชียงใหม่ เกาะสมุย และก็พัทยาครับ หลังจากทางการจีนและไทยครับร่วมลงนามข้อตกลงว่าด้วยการยกเว้นการตรวจลงตาซึ่งกันและกันหรือวีซ่าฟรีนะฮะไทยจีนอยู่ได้ 30 วัน เริ่มใช้ 1 มีนาคมนี้ ซึ่งมาตรการนี้จะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวของทั้งสองประเทศนั้น ล่าสุดเพจอ้ายจงครับได้เผยข้อมูล ระบุว่าหลังจากประกาศฟรีวีซ่าไทยจีนอย่างเป็นทางการ คนจีนค้นหาเกี่ยวกับไทยบน Ctrip เพิ่ม 7 เท่าจากปกตินะฮะ โดยเฉพาะค้นหาตั๋วเครื่องบินที่พักโดย top 5 สถานที่ที่ถูกหามากที่สุดคือ กรุงเทพมหานคร ภูเก็ต เชียงใหม่ เกาะสมุย พัทยาครับ ขณะเดียวกันครับ นักท่องเที่ยวชาวไทยก็ค้นหาข้อมูลสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศจีนมากขึ้นกว่า 4 เท่านะฮะ เมื่อเทียบกับวันก่อนหน้าบนแพลตฟอร์ม trip.com นะครับ โดยเมืองที่นักท่องเที่ยวชาวไทยค้นหามากที่สุดก็ได้แก่เซี่ยงไฮ้นะฮะเซิงตู ฮาร์บิน เซินเจิ้น และก็ปักกิ่งนั่นเองครับ
จากข้อมูลการบินพลเรือนจีนนะครับระบุว่าแผนการกำหนด flight นะครับบินระหว่างเมืองในจีนและไทยในเดือนกุมภาพันธ์ 67 นี่แหละครับมีปริมาณรวม 7,620 flight ด้วยกัน โดยเส้นทางเซี่ยงไฮ้กรุงเทพ กวางโจวกรุงเทพเป็น 2 เส้นทางครับที่มี flight การบินมากที่สุด เส้นทางละไม่เกิน 400 flight ด้วยกัน ผลจากมาตรการดังกล่าวทำให้กลุ่มนักท่องเที่ยวจีนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก โดยไทยถือเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยม ยิ่งในช่วงเทศกาลตรุษจีนครับจะมีปริมาณการจองเที่ยวบินไปยังประเทศไทยมากที่สุดนะครับ